กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ สวัสดี ปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป๋า สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวันยังหวานอยู่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ถือเป็นเทศกาลแห่งความสุขจริงๆ
ช่วงนี้
แน่นอนค่ะช่วงนี้นะ
เป็นเทศกาล ความสุขคืนนี้ก็เตรียมภาพแห่งความสุขในรายการวันวันตลอดปี 2556 มาให้ดูกันจุใจเลย
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเรายังมีเหล่าศิลปินแล้วก็นักแสดงมากมายเลย มาย้อนความทรงจำกับเราที่นี่ เป็นศิลปินที่เคยมารายการวันๆของเราหลายหลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้ว
ขอเชิญเลยนะคะ ขอเชิญคุณอ๊อฟคุณไผ่คุณเป้คุณไฮายคุณผัดไทยคุณมนต์สิทธิ์และคุณจินตลาค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับ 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 หนุ่มๆอยู่ฝั่งนู้นสาวๆอยู่ฝั่งนี้ได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ไฮค่ะ
อะไรฮะ เป็นไงฮะคุณมนต์สิทธิ์ฮะ
โอ้อันนี้มันติด
ติด
อะไรคะพี่
ติดจะงอยผมฮะ ถามกันนิดนึงว่ามันย้อนวันวานกันกี่ครั้งแล้ว ปีนี้เฉพาะปีนี้นะ
พี่มากันกี่ครั้ง
ไทยต้องมาหลายครั้ง
หลายครั้งค่ะ
เพราะว่ามีการแข่งขันมาเป็น commentator เป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เป็น
คอมเมน
commentator คนที่เหลือนะครับ
คนที่แบบ
หมายความว่าพอใครไม่ว่างก็จะเอาเขามาแทน
อ๋อตัวเสริม ขอบใจ
ไม่อย่างนี้ดีนะมาบ่อยไงมาบ่อย
อ่ะดื่ม
เรา
ตั้งใจให้พี่ผัดมา
คุณมนต์สิทธิ์มากี่ครั้งแล้วจำได้ไหม
ผมมาจนคิดว่าเป็นบ้านตัวเองเลยครับ
หลายครั้งมากนะมาทั้งละครมาทั้งโชว์เพลงนะใช่ไหมคุณจินตลาล่ะ
เยอะ
กี่ครั้งแล้วปีนี้
1 2 3 4 5 1ครั้ง
หนึ่งครั้ง
เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้มานะคะ แต่เพราะพี่จินเนี่ยโอ้โหทัวร์คอนเสิร์ตตลอดเวลาแล้วก็คิวยากมาก ก็เลยแบบว่ามาได้น้อยหน่อย
คุณไฮล่ะมาบ่อยเหมือนกันจำได้ไหมปีนี้มากี่ครั้งเฉพาะปีนี้นะ
ครั้งแรกคือ
ไม่ใช่ละไม่ใช่
นับไม่ไหวนับไม่
นี่ยิ่งกว่านะ
เยอะหลายครั้งมาก
หลายครั้งนะ
หลายครั้งมาก
พี่เป้ล่ะพี่เป้มา
พี่เป้
จะสองครั้งครับ
สองครั้งนะ
ไม่มั้งคือ
โอ้ยแต่คุณออฟนี่บ่อยมากเหอะ
ออฟบ่อย
อ๋อก็บ่อยนะมีละคร
ละครแล้วก็ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ถึงเหรอคะ
แต่มาทุกปีครับ
มาทุกปี
ครับผม
เอาไม่ได้สิ
คุณไผ่
ล่าสุดนักสู้มหาการ
ล่าสุดนักสู้
พี่ไผ่ถอดได้แล้วพี่ไผ่ถอดได้แล้วเนี่ย
พี่ไผ่เขาไม่อยากถอด
ถอดไม่ได้แล้วตอนนี้
ทำไมอะ
ใส่แล้วใส่เลยครับ
ใส่แล้วใส่เลย
ครับผม
อ่ะช่วงแรกเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เราซุปตาชายสุดหล่อของเรานะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนี้ฮิตรถเครื่องรถเครื่อง
ปาคะเขาพูดซะ
มอเตอร์ไซค์ chopper บิ๊กไบค์
เขาพูดที่ขี่บิ๊กไบค์กัน
บิ๊กไบค์
ขี่รถเครื่อง
รถเครื่อง
ไปดูเหรอคะ
เดี๋ยวว่าเขาไปซิ่งกับรถคู่ใจของเขาไปย้อนไปมากันนะครับ
รวมแก๊งขึ้นมาเพราะเราชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์ชื่นชอบความเป็นอิสระของการขับขี่อยากจะไปไหนก็ไปอยากจะจอดตรงไหนก็จอด แล้วพวกเราขี่กันเยอะไม่ได้มีแค่3คนนะครับในวงการบันเทิงเรายังมีอีกเยอะแล้วก็เพื่อนๆนอกวงการก็มีอีกเยอะ
ความคิดถึงมันซุกซนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้
ถ้ากล้องถ่ายไปเห็นจะเห็นสาวสวยที่ยืนอยู่ทั้งสองคนนะครับ คนนั้นคือผู้จัดการผมส่วนชุดขาวคือน้องสาวผมเองครับ ชุดคู่ก็ว่าติดช่วยดี ลมมันแรงนะครับ โอเคติดแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาพาน้องไปเที่ยวเลยปกติน้องชอบไปกับแฟน ล้อเล่นนะครับ
เรามาดูกันนะครับว่าเติ้ลธนพลเนี่ย จะกล้าท้าความเสียวกับข้างล่างนั้นไหม
อลิสดูน่ารักอิจฉามาก
เธอโอบหน่อยสิเธอโอบหน่อย
มองหน้าน้องเขาช่วยมองหน้าผมด้วย
อันหนึ่งถุง
2 โลเองอันละ
2 โลเองอีกโลหนึ่ง
2 ถุง
สงสารพี่
ไม่ต้องสงสารเขาไม่ต้องสงสารพี่เขาชอบพี่เขาชอบ เอามือลูบไล้ไปหน้าพี่เขา
ตาย
ไปมองตาน้องไว้
ไม่ไหวแล้ว
ดูสองคนคือลักษณะคือต่างกันมากนี่มีความ
อย่าคุยนานอย่าคุยนาน
เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันต้องมีการ warm ก่อน มันต้อง warm จากน้ำหนักที่เบาก่อนใช่ไหมเวลาคุณเคยออกกำลังกายใช่ไหมน้ำหนักที่เบาก่อน มา ใช่ไหม ไม่ใช่เทรนเนอร์ผมบอก
ให้พี่เขานิดนึงนิดเดียวนะ
ไหวไหมเอา
ไอ้กระโปรงใช่ไหมถอดออกก่อนได้ไหม
วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ป๋าทำพิธีกรแบบนี้นะคะ
เหมือนในละครเลย
ป๋าไหวไหมไหวอยู่ไหม
พระเอกอุ้มนางเอกเสร็จแล้วต้องวิ่งด้วยต้องวิ่ง เหมือนในละครไงพี่อ้อมเหมือนในละคร
เฮ้ยป๋าแข็งแรงนะเนี่ย
โอ้โห
ไหวไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ต้องบอกว่าไอ้เทปอันหลังที่ไปอุ้มนี่นะป๋าแบบประทับใจสุดๆ
ประทับใจไหมคะ
ป๋าได้อุ้มด้วยไง ป๋าได้อุ้มด้วยไงชีวิตจริงทำไม่ได้นะ ชีวิตจริงนะอุ้มเมียคนเดียว
โอ้
ไม่
ทำไมป๋าไม่อุ้มล่ะคะกลัวพี่ไผ่เขาเสียชื่อเหรอคะ
ไม่กลัวแขนกลัวเนื้อจะมาเหลวที่แขนนะดิ
ไม่เอา ลักษณะไม่รังเกียจนะดูลักษณะขยง
อยากขยง
มือไม่รู้มือเป็นอะไร
ป๋าเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราเห็นมีหนุ่มๆตรงนี้เยอะแยะ เราให้เขาอุ้มสาวๆที่นี่ดีไหม
จับคู่เอาแบบเหมาะสมพี่ผัดนี่ให้คุณไผ่ให้คุณไผ่
โอ้ย
ได้ครับได้ลองทีนึงแป๊บนึงถอดรองเท้าโอ้โห
โอเคไผ่นี่เขารูปหล่อกล้ามใหญ่
รูปหล่อกล้ามใหญ่ ตอนนี้โชว์อุ้มแล้วลองโยนสิ ปล่อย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 โอ้โหได้ เธอไปยืนกับคู่เธอไว้เดี๋ยว ได้ไว้
ต่อไป
ตัวเล็ก
ตัวเล็กสบายเลย
ให้พี่ออฟดีกว่า
ให้
พี่ออฟ
พี่ออฟอุ้มพี่จีเลย
ให้หนูทำอย่างเนื้อทั้งตัวนี่มีถึง3 กิโลไหมเนี่ยเนื้อเนี่ยหนูไม่ได้ทำกระดูก
นี่จะบอกว่าทั้งตัวจินตลา ยังหนักไม่เท่าหนู ไม่ให้ไม่ให้หนึ่งสองสามฟื้น ทน
โอ้ ท่า
ขอบคุณค่ะ
สวยใช้ได้เลย
เราเน้นท่าครับ
เราเน้นท่าสวย แล้วพี่ไฮล่ะคะ
เดี๋ยวเป็นคู่คุณยืนอยู่คู่คุณ คู่คุณ พี่ไฮเหลือผู้หญิงคนเดียวผู้ชายสอง
โอเคไม่เป็นไรมา
อ่ะพี่เป้
โอ้
เฮ้ย เอาให้
เอาอุ้มเธอ
เหรอจะต้องอุ้มพี่เหรอ
เอาอุ้มเธอ
แม่
ตลกไหมเนี่ย
ตอนนี้65นะ65
น้ำหนัก65ไม่ขอความจริง
จริง
ขอความจริง
65
70หรือเปล่า
ไม่ถึง ใกล้แล้วอีกวันสองวันใกล้แล้ว
เดี๋ยวทำไมนะ
ไหวแล้วเป้
ขอท่าอื่นได้ไหม
ขอท่าอื่นเขาขอท่าอื่น
ตายแล้ว
ถ้าอุ้มเจ้าหญิงคงไม่ไหวฮะ
อ๋อ
เจ้าหญิงท่า
เป็นแบร์ฮักแทนได้ไหมฮะ
อ๋อ เดี๋ยวหลังหักไหวอยู่
ได้อยู่
แล้วแต่ นี่อะไรก้อนกลมๆสองก้อน มันคือก้อนกลมๆสองก้อน
ชอบตรงไหนวะชอบตรงมาแล้วก็อยู่
จะขยมขึ้นจะกระโดดไงจะกระโดดช่วย
เดี๋ยวลองนี้ฉันลองอุ้มเธอดิ
อุ้ยป๋า
65นะ
หนักรู้
อุ้มแบบปอตึงอ่ะอุ้มแบบผ้า คุณแม่ เดี๋ยวนะไป
ช่วงนี้ป๋าผอมด้วยนะ
หนึ่งสอง
ป๋าหนึ่ง เฮ้ย ป๋าอุ้มไหวอ่ะ อุ้มป๋าใหญ่มาก65นะป๋า นี่รวมรองเท้ามีประมาณ
อย่าคุยอย่าคุย อย่าคุย
ช่วยเลย ช่วยเลยช่วยเลยช่วยป๋าหน่อยแล้ว ช่วยเอาขาลงไป
เดี๋ยวเราชวนคุยไป
เอาไหวป่ะออกแล้ว
ปากแข็งแรงมากอ่ะ
แข็งแรงมากโอ้โห แต่หน้าเหลืองมากเลยนะตอนนี้ ปากแข็งแรงมาก
ขอให้รายการวันวานเจริญ
แสดงว่าถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจของขวัญปีใหม่ของเราด้วยอ้อมกอดไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วงหน้ายังมีความประทับใจติดตามกันอีกช่วงนี้เดี๋ยวผมพักไปนวดแขน
สวัสดีสิ
เส้นประสาท
สวัสดีลาคุณผู้ชมหน่อยคะ
สวัสดีช่วงนี้ลา
พักสักครู่